สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคม 2562 นะคะ ก็จะเป็นการทำนายแบบภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมษมาอันดับหนึ่งตลอดเลยนะคะสำหรับการทำคลิปวิดีโอของแม่หมอ จะมีชาวราศีเมษแล้วก็พิจิกจะสลับกันเป็นอันดับหนึ่งตลอดเลย แสดงว่า มีคนชอบในการทำนายนะคะ แต่อย่างน้อยก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะคะ อย่าได้คิดมาก เพราะว่าการทำนายของแม่หมอส่วนใหญ่ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการทำนายเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก แต่คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถรับฟังรับชมไว้ได้ เพื่อความบันเทิงสนุกสนานแล้วก็ นำข้อคิดแนวทางต่างๆ มาเป็นวิทยาทานในการดำเนินชีวิตนะคะ อย่างน้อยก็ขอให้เป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แม่หมอก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมและก็ติดตามนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิเพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูว่าความรักของคุณในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ9ดาบ9ไม้เท้า The Death 5ไม้เท้า6เหรียญ The World พระราชินีถือถ้วย7ถ้วย2ถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณได้5ถ้วย มองจากภาพไพ่นะคะ ความรักโดยทั่วไปเลยโดยส่วนรวมนะคะ ชาวราศีเมษมีความสุขปนเศร้านะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆ ส่วนใหญ่ชาวราศีเมษไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่นะคะ มีความรักที่ค่อนข้างลำเอียง เหมือนกับว่าความรักของคุณมีความอยุติธรรมนะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีความรักครั้งใดก็มักจะคบหาดูใจกันไม่ค่อยได้นานนะ สังเกตดูจากภาพไพ่ คบหาดูใจกันไม่นานก็จะมีอันต้องทำให้จบหรือไม่ก็เลิกลากันไป เพราะว่าดูจากภาพไพ่นะ ในตำแหน่ง ตัวตนของคุณได้6เหรียญนะเหมือนกับว่าความรักของคุณค่อนข้างเหมือนกับว่า มีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น แล้วก็มีปัญหา ส่วนใหญ่เหมือนกับว่าต่างคนต่างฝ่ายไม่ยอมกัน แล้วก็ความคิดอารมณ์ทัศนคติต่างๆไปด้วยกันไม่ได้ ก็เลยทำให้มีความทุกข์ความเครียดความกดดันในชีวิตความรักของคุณเกิดขึ้น ระหว่างคนสองคนนะคะ และบางคนก็เหมือนกับว่าไปด้วยกันไม่ได้ ก็มีเหตุที่จะต้องทำให้จบกันสิ้นสุดกัน เพราะว่าได้ The World แล้วก็ไพ่ The Death แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะสำหรับบางคนที่มีการจบสิ้นสุดการจบจากลาแต่ก็สามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้นะคะ เพราะว่าคนเรานั้น ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขยังไง สิ่งที่ดีที่สุดถ้าเรารักเขาแล้วก็ต้องรู้จักการให้อภัยนะคะ แล้วก็มองว่าคนชาวราศีเมษเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บอารมณ์ ที่ซ่อนลึกไว้ภายใต้จิตใจนะคะเมื่อมีความผิดหวังก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจเท่าไหร่ ก็มักจะจมอยู่กับอดีตที่ผ่านมามากกว่า เหมือนกับว่าจมอยู่กับกองทุกข์ ในอดีตที่ผ่านมาจนทำให้ไม่กล้าที่จะเปิดใจกับใครแล้วก็มักจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจมากกว่าเปิดเผยนะคะ แม่หมอมองว่าจริงๆแล้วชาวราศีเมษเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์น่าค้นหามีคนเข้ามาชอบพอเยอะเลยแต่คุณเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้สูง ชอบความสันโดษเป็นส่วนตัวก็เลยเหมือนกับว่าทำให้มีคู่ยากหรือว่าค่อนข้างเลือกมากนิดนึง คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มีคนมามอบความรักให้กับคุณนะแต่เหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ก็เลยทำให้คนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเขาก็เลยไม่กล้าเขาก็คิดว่าคุณอาจจะไม่ชอบเขา ก็เลยกลายเป็นว่าคุณค่อนข้างหาคู่ยากหาคู่ที่แท้จริงได้ยากแต่จริงๆแล้วคุณมีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะไม่สนใจหรือไม่ก็ อาจจะไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นและยังจมปักอยู่กับอดีต แล้วก็ความเจ็บช้ำที่ผ่านมา ขอให้คุณเปิดใจนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดนะคะถ้าคุณเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆคุณก็จะได้พบเจอคู่แท้ที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่2ถ้วยเกิดขึ้น มีโอกาสที่ดีมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ อันนี้เราก็ลองมาดูเฉพาะเจาะจงซิว่าสถานการณ์ความรักสำหรับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่หรือว่า กำลัง ดูใจกันอยู่ไปไปมามาก็ได้นะคะคนที่มีคนคุยหรือว่ากำลังปิ๊งปิ๊งกันอยู่ก็ได้แล้วก็คนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็กรณีพิเศษสำหรับมือที่3นะคะว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะเราก็มาดูซิ ว่าสถานการณ์ความรักของคุณเจาะลึกตัวตนความคิดความรู้สึกความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายระหว่างคุณและก็คนรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะว่าจะเป็นอย่างไรสถานการณ์ความรักของคุณนั้นจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็มาดูกันซิเริ่มจากคนโสดก่อนอันดับแรก คนโสดตัวตนของคุณได้1ดาบ ตัวตนของคนโสดค่อนข้างจริงจังซีเรียสกับชีวิต มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ไม่ชอบให้ใครมาบงการแล้วก็คิดว่าตนเองทำอะไรจะต้องเป็นฝ่ายถูกอยู่เสมอ ค่อนข้างหัวดื้อหัวรั้นนะคะ ไม่ค่อยยอมฟังใคร มักจะเชื่อมั่นแต่ตัวเองมากกว่า แล้วก็ค่อนข้างต่อสู้อุปสรรคแทบทุกรูปแบบเลยนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยอยู่ในตัวตนของคุณ ส่วนตัวตนของคนรักของคุณนั้น3ไม้เท้า ตัวตนของคนรักคุณเขาก็รอคอยคุณอยู่เสมอ เขารู้นิสัยคุณดีว่าเป็นอย่างไร เขาก็ไม่กล้าที่จะรบกวนคุณมาก เขาได้แต่รอคอยแล้วก็แอบดูคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ในช่วงนี้ ตำแหน่งความคิดความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไร คุณได้ The World ไพ่พื้นฐานก็ได้ The World นะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณ ดูภายนอกคุณดูเข้มแข็ง perfect มีความสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ความรู้สึกจริงๆ ข้างในนั้น ของคุณ เหมือนกับว่าความรู้สึกภายในใจของคุณจริงๆแล้ว มีความเคว้งคว้างอยู่กับความว้าเหว่แล้วก็มีความเดียวดายนะคะ เหมือนกับว่าคุณค่อนข้าง มีความโดดเดี่ยว จริงๆแล้วคุณก็เหมือนกับว่าขาดความรักความอบอุ่นทางด้านจิตใจนะคะ คุณต้องการความรักความอบอุ่นทางด้านจิตใจ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะไม่ยอมเปิดใจให้มากพอ ดังนั้นดูซิว่าความคิดความรู้สึกของ คนรักคุณเป็นเช่นไร เขาได้6เหรียญ ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณนั้นจิตใจเขาก็คอยห่วงใย คอยกังวลอยู่กับคุณนะคะ อยากมีเวลาร่วมใช้เวลาอยู่กับคุณ เขาอยากจะใช้เวลาอยู่ร่วมกับคุณบ้าง แต่คุณนั่นแหละที่แบ่งช่องว่างความสัมพันธ์มากเกินไป โดยไม่คิดว่าคนรักของคุณนั้น เขาคอยห่วงใยคุณอยู่ เหมือนกับว่าเขาห่วงใยคุณอยู่นะ เขาอยากเห็นคุณมีความสุขมากกว่าอยู่กับตัวเอง จริงๆแล้วเขาก็มีจิตใจที่รักและก็คิดถึงคุณอยู่เสมอ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรคุณได้5ถ้วย ไพ่พื้นฐานบทสรุปของคุณก็ได้5ถ้วยเช่นเดียวกัน เกี่ยวกับอดีต ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนกับว่า คุณไม่เปิดรับอะไรได้ง่ายๆ คุณยังอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆ ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทั้งๆที่คุณมีสิ่งดีๆ มีความรักดีๆอยู่ใกล้ๆคุณ แต่คุณกลับปล่อยโอกาสนั้นไป เหมือนกับว่าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้ว คนที่เขารักคุณก็มี แต่คุณเหมือนกับว่า ปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยยอมเปิดใจเท่าไหร่นะคะสำหรับภาพไพ่ใบนี้ คุณยังจมอยู่กับอดีตมากกว่า ยังคิดถึง วันเก่าๆที่ผ่านมาหรือว่าความเจ็บช้ำที่ผ่านมามากกว่า ยังอยู่ตรงนั้น ทั้งๆมีสองถ้วยนะคะสองถ้วยหมายถึงสิ่งดีๆหรือว่าโอกาสดีๆความรักดีๆอยู่ใกล้ๆคุณแต่คุณกลับไม่สนใจนั่นเองแล้วความสัมพันธ์ของคนรักคุณนั้นเขาเป็นเช่นไรเขาได้8ดาบ ความสัมพันธ์ของคนรักคุณเขาก็เลยค่อนข้างเครียดคิดหนักเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณแต่คุณไม่สนใจเขาเลย เขาก็มีความอึดอัดอยู่ไม่ใช่น้อยเลยเหมือนกับว่าเขาอึดอัดใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลยในขณะเนี้ย เขาก็มีความกดดันเครียดเหมือนกันนะเขาก็ทุกข์เพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณรักเขาบ้างหรือไม่แต่ใจเขาอะรักและห่วงใยคุณอยู่เสมอแล้วคุณล่ะ ยังรักเขาอยู่หรือเปล่าเขาก็ชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วก็มีความรู้สึกเครียดขึ้นมายังไงก็ขอให้เข้าใจคนรักของคุณด้วยนะคะ มองแล้วก็ให้โอกาสเขาด้วยนะคะ เพราะว่ามองจากภาพไพ่นะคะเขารอคอยคุณอยู่นะคะสามไม้เท้ายังไงตอนนี้ยังไม่สายเกินไปนะคะ ยังเปิดใจเปิดโอกาส แล้วก็กลับมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็พูดแสดงความรักพยายามแสดงออกถึงความรักให้เขาได้รับรู้แล้วก็มีความชัดเจนกับเขานะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนโสด อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวล่ะความรักจะเป็นเช่นไร ในตำแหน่งตัวตนของคนมีคู่ชาวราศีเมษได้10ไม้เท้านะคะ ตัวตนของคนมีคู่ในช่วงนี้ชีวิตและครอบครัวของคุณมีเรื่องอะไรหนักๆเข้ามาหลายเรื่องเลยพร้อมๆกันทีเดียวเลยทั้งการงานการเงินความรักภาระความรับผิดชอบเยอะที่แก้ไม่ตกบางทีปัญหาหนักๆบางทีปัญหาหนักมากเกินไป เกินกำลังที่คุณจะรับไหวคุณก็รู้สึกท้อๆนะในช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณต้องแบกรับความทุกข์แล้วก็สิ่งหนักๆก็ไม่รู้ว่าในช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาถาโถมคุณนะคะ ส่วนตัวตนของคู่ของคุณได้คามาไพ่ใบนี้เป็นใบเดียวกับจัดเมนต์นะคะ ตัวตนของคู่คุณเขาก็มีความทุกข์เหมือนกันนะคะเขาก็พยายามทำสิ่งดีๆให้กับครอบครัวแต่ช่วงนี้ต้องรอจังหวะแล้วก็โอกาสเหมือนกับว่าในช่วงนี้เขาก็มีความทุกข์นะก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นภายในครอบครัวของคุณหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเหมือนกับว่าเขารอเวลาและก็โอกาสจังหวะที่เหมาะสม หรือการพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณก็ได้ ความคิดความรู้สึกของคุณได้4ดาบ ความคิดความรู้สึกของคุณในช่วงนี้คุณคิดว่าบางครั้งปัญหาหนักมากเกินไปจนอยากจะหยุดพักขออยู่แบบเงียบๆนิ่งๆน่าจะเป็นการดีมีเวลาให้กับตัวเอง เหมือนกับว่าต่างคนต่างฝ่ายทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายให้ดีที่สุดเพราะว่าคุณเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยใจเหลือเกินในช่วงนี้ก็เลยอยากหยุดนิ่งๆ ความคิดความรู้สึกของคู่ของคุณ The Moon ความคิดความรู้สึกของคู่คุณใจเขาก็มีความกังวลในหลายๆเรื่องมีความทุกข์ความหม่นหมองมีความเครียดความรู้สึกของเขานั้นมีความห่วงใยให้กับคุณแล้วก็ครอบครัวนะคะหรือมีอะไรที่ทำให้เขาค่อนข้างจิตตกพอสมควรนะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในตำแหน่งตัวตนของเขาก็ได้คามาแล้วก็ในตำแหน่งจิตใจของเขาก็ได้เดอะมูนค่อนข้าง ลักษณะมืดมนอึมครึมแล้วก็เป็นลักษณะด้านดาร์กมากกว่าด้านดีนะคะก็ไม่รู้ว่าในช่วงนี้มีอะไรที่ ผิดใจกันหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่าดูเหมือนกับคุณเงียบๆไปเขาก็เลยมีความกังวลว่าคุณเป็นอะไรแล้วก็มีความห่วงใยในตัวคุณนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณได้ High Priestess ความสัมพันธ์ของคุณเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวมีอะไรก็ไม่ค่อยบอกใครไม่อยากให้คู่ของคุณคิดมากไปด้วยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็มักจะนึกถึงคนอื่นอยู่เสมอโดยไม่คำนึงถึงตัวเองเลยบางครั้งความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรนะคะดูจากภาพไพ่เหมือนกับว่าคุณเก็บงำความทุกข์เอาไว้คนเดียวนะคะโดยไม่บอกใครแล้วก็เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างมีลางสังหรณ์ sixth sense ค่อนข้างแรง และมีอะไรก็ไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนแล้วก็เก็บความทุกข์เอาไว้คนเดียว ส่วนความสัมพันธ์ของคู่ของคุณได้สี่เหรียญความสัมพันธ์ของคู่คุณเขาเองก็ทำเพื่อครอบครัวและพร้อมจะปกป้องคุณเขาก็เป็นคนที่ยึดมั่นในความรักและก็มีความมั่นคงนะคะ ดูจากภาพไพ่นะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการงานการเงินภาระต่างๆภายในครอบครัวนะคะทำให้มีเรื่องหงุงหงิงกันความรักก็เลยอึมครึมไม่สดใสในเดือนนี้นะคะดูจากภาพไพ่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การงานการเงินก็ได้ หรืออาจจะเป็นปัจจัยภายนอกก็ได้ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันถ้ามีอะไรก็ขอให้พูดคุยกันนะคะ อย่างเงียบนิ่ง เพราะว่าการเงียบไว้ ก็ไม่ใช่สิ่งดีนะคะ เพราะว่าเราต้องพูดต้องคุยกันเปิดเผยให้ชัดเจนไปเลยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะได้เคลียร์แล้วก็ชัดเจน ก็จะได้รับรู้ถึงปัญหานั้นๆ คุณและคู่ก็จะได้ รู้ถึงสาเหตุแล้วก็จะได้ร่วมมือร่วมใจกันแก้ปัญหานั้นๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักสามเศร้านะคะ กรณีพิเศษสำหรับมือที่3นะคะ คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไปนะคะ อย่าได้คิดมาก เราก็ดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของแฟนคุณ ได้6ดาบ ตัวตนของแฟนคุณในตอนนี้ เหมือนกับว่าเขาต้องต่อสู้กับอุปสรรคหลายอย่าง บางครั้งเขาก็เหนื่อยอยากจะวางมือหรือหนีปัญหา ไม่อยากสู้กับปัญหาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถหนีได้นะคะ เพราะเขาเป็นคนที่เรียนผูกก็ต้องรู้จักวิธีเรียนแก้นะคะ เพราะว่าภาพใบนี้เหมือนกับว่าเขาค่อนข้างเหนื่อย แต่เขาก็ต้องสู้เหมือนกับว่ามีปัญหาหลายๆอย่าง ที่เขาต้องรับมือนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของแฟนคุณ ส่วนตำแหน่งตัวตนของกรณีพิเศษมือที่3นะคะ ได้ The Death ไพ่พื้นฐานก็ได้ The Death นะคะ ตัวตนของคู่กรณีมือที่3เขาก็อยากจะจบปัญหาต่างๆลง แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ภาพไพ่ใบนี้เหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรคาราคาซังยืดเยื้อมานาน เขาก็อยากจะจบสิ้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆนะคะ ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณเป็นเช่นไรได้ เด็กถือเหรียญความคิดความรู้สึกของแฟนคุณในช่วงนี้เหมือนจิตใจเขามีเรื่องกังวลอยู่นะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะว่าดูลักษณะแล้วเหมือนกับว่าเกี่ยวกับการเงินเป็นส่วนใหญ่ เหมือนเขามีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน มีภาระรับผิดชอบเยอะ แล้วก็ต้องค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูลูก หรือส่งเสียลูก ก็มีความเป็นไปได้และเขาก็ค่อนข้างรักลูกมาก มีความห่วงใยในตัวลูกของเขามาก ส่วนใหญ่ความรักไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับเขานะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขา เพราะว่าเขามีรายจ่ายเยอะ แล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะ แล้วก็เหมือนกับว่าในช่วงนี้มีเรื่องทำให้เขามีจิตใจที่ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะคะ ความคิดความรู้สึกของมือที่3เป็นเช่นไร เขาได้8เหรียญ ความคิดความรู้สึกของมือที่3จิตใจเขาเองก็เครียดๆนะ ในทุกวันนี้เหมือนกับว่ามีเรื่องให้คิดหนักเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองแล้วก็ภาระรับผิดชอบ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเขาตกที่นั่งลำบากนะ บางครั้งนะปัญหาของแฟนคุณเขาก็ต้องมารับรู้และก็มีส่วนร่วมด้วยนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้หมายถึงเกี่ยวกับผลประโยชน์ เหมือนกับว่ามีการเจรจาตกลง บางครั้งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของแฟนคุณเขาเองก็ต้องมารับรู้ด้วย จิตใจเขาก็เลยค่อนข้างเครียดแล้วก็มีความทุกข์เหมือนกันเหมือนกับว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็ตกในที่นั่งลำบาก ก็พูดยากนะถึงจิตใจ ถึงแม้ว่าจิตใจเขาจะกังวลยังไงแต่ ความรู้สึกของเขาก็ต้อง เหมือนกับว่าอยากช่วยเหลือแฟนคุณเหมือนกัน ก็พูดยากแล้วก็ลำบากใจเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าภาพไพ่ใบนี้ บางครั้งแฟนคุณก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเขาด้วยเช่นกัน ส่วนด้านความสัมพันธ์ของแฟนคุณเป็นเช่นไรได้7ไม้เท้า ความสัมพันธ์ของแฟนคุณเหมือนกับว่าส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องแล้วก็มีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรื่องโน้นเรื่องนี้มีแต่ความวุ่นวายมากกว่าความสงบสุขนะคะภาพไพ่ใบนี้เหมือนแฟนคุณค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของมือที่3เป็นเช่นไรได้2เหรียญความสัมพันธ์ของมือที่3เขาก็ชักเริ่มลังเลในความรักความสัมพันธ์เอาแน่นอนไม่ได้กำลังยับยั้งชั่งใจประคับประคองอยู่ เหมือนกับว่า เขาก็ไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไปซ้ายไปขวาดีจะหยุดหรือว่าจะไปต่อดีเขาก็มีความรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจเต็มทีแต่เหมือนเขาก็มีความรักความผูกพันกับแฟนคุณอยู่เขาก็เลยเหมือนกับว่า ยังต้องวนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้ตัดกันไม่ขาดนะคะยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาดเพราะว่าก็ยังมีความรักความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่กับแฟนคุณนะคะ อันนี้แม่หมอก็มีไพ่แนะนำนะคะ กับหลายๆคนเลยที่มีความรักที่ค่อนข้างมีปัญหานะคะสามารถใช้ได้แม่หมอก็มีไพ่ ที่น่าสนใจก็เลยลองเอามาให้คำแนะนำดูเผื่อจะมีประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ดูจากภาพไพ่นะคะทุกปัญหาคนที่มีความรักนะคะ ปัญหาของคนที่มีความรักที่คลาคสังหรือว่า ทำใจยังไม่ได้หรือว่ายังไม่เปิดใจก็สามารถ ลองนำคำแนะนำนี้ไปได้นะคะดูจากภาพไพ่นะคะสังเกตดีๆนะคะไพ่แนะนำคำนี้เหมือนกับว่า มันเป็นกรงแต่มีประตูเปิดออกแต่คุณกลับเข้าไปอยู่ในกรงนะคะแต่นกแทนที่จะอยู่ในกรงแต่กลับออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่านกต้องการอิสระภาพแต่คุณเป็นคนแท้ๆแต่เข้าไปอยู่ในกรง แล้วก็ ประตูก็เปิดออกคุณก็สามารถออกมาได้แต่คุณไม่คิดที่จะทำอะไรนั่นก็หมายความว่า บางคนอาจจะอกหักรักคุดแล้วก็เจ็บช้ำเกี่ยวกับอดีตหรือว่ามีความผิดหวังเสียใจก็เลยเหมือนกับว่า หมดอะไรตายอยากไม่อยากจะทำอะไรแล้วไม่อยากเปิดรับไม่อยากเปิดใจก็เหมือนกับภาพไพ่ใบนี้นะคะเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างประตูก็เปิดออกคุณสามารถมีอิสระภาพมีความคิดใหม่ๆได้แต่คุณไม่คิดที่จะทำอะไรก็เหมือนกับว่าคุณอยู่กับที่ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นนะคะยังไงแม่หมอก็แนะนำว่าให้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระภาพนะคะ แล้วก็ดูจากภาพไพ่อีก2ใบนะคะคุณสังเกตดูสำหรับบางคนนะคะยังเปิดอกเปิดใจได้ยอมรับสิ่งใหม่ๆถ้าคุณยอมรับสิ่งใหม่ๆได้นะคะเนี่ยความรักสำหรับบางคนนะไม่รู้จะไปหาความรักที่ไหนก็ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาในผับในบาร์หรือว่า ชวนเพื่อนฝูงไปเที่ยวทัศนศึกษาหรือว่า ไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงคอนเสิร์ตก็ได้ที่ค้านคุณจะมีคนมาชอบมากมายด้วยนะสังเกตภาพไพ่ เหมือนกับว่ามีความสุขในภาพไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็ทางด้านโลกออนไลน์ก็มีประโยชน์นะคะถ้าคุณคิดว่าคบหาดูใจกับใครแล้วไม่ work ก็ลองเปิดใจทางด้านโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ก็เปิดกว้างนะคะก็ลองค้นหาดูเพราะว่าบางทีก็แล้วแต่ดวงชะตาของคนบางคนก็อาจจะไปเจอคนที่ดีและอาจจะดีมากๆด้วยกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันก็เปิดกว้างทุกอย่างนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องยอมรับสิ่งใหม่ๆเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยเรามาปิดกั้นตัวเองหรือว่าไม่ยอมทำอะไรหรือว่าอยู่กับที่ก็เท่านั้นนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าชีวิตเรานั้นมีค่าอยู่เสมอนะคะ ชีวิตเรายังมีค่าอยู่เสมอและก็ขอให้รักตัวเองให้มากๆนะคะเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆแล้วคุณจะได้พบสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะแม่หมอก็แนะนำได้เพียงแค่นี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณเองไพ่ไม่ได้ตัวตัดสินเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะแต่ตัวคุณเองนั้นจะต้องเป็นคนตัดสินใจเกี่ยวกับความรักนะคะ เลือกสิ่งที่ดีให้ ขอให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความรัก แล้วก็มีความสุขเกี่ยวกับความรักนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ